อยู่นี้ออกข่าวประมาณ
เพราะตอนนี้ขึ้นจอใหญ่
เป็นโรคมันจะเลิกนะครับ
ศีลมีอะไรเป็นนิมิตปาสโนมันเตกันนำไปที่ละ รอบโบสถ์โลด
กราบนิมนต์หลวงพ่อทั้งสองรูป ในเมตตาจุดเทียน หลวงพ่อ จังหวัดสุโขทัยได้ส่งเทียน ชนวน
ฟ้องให้พระพรหมท่าน
จะได้จุดเทียนสาคร ทั้งสองข้าง
อยู่เป็น
มันนกไม่ยืดยุ่น 70 ตลับวันนี้วัน ลา
หลายกว่า70ตลับอยู่กับหลวงปู่
อ๋อดีมันจางดอก
หลวงปู่บอกว่าขังดีหมดทุกอย่าง
สาธุ สาธุ